สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับเจ้าพระยาแชนแนล คุยสบายสบายสไตล์อาจารย์คมนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวคุยสบายสบายสไตล์อาจารย์คม พวกพวกเพื่อนฝูงครับ ส่งคลิปมาให้ดู แล้วก็ข้อความ ตอนนี้ก็คงเกี่ยวกับโควิด เราอ่านแล้วค่อนข้างเครียดนะครับเครียด ผมไม่รู้ว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะ ที่บอกว่า เออเราไม่เอ่ยชื่อประเทศนะ อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยก็ได้ เอาเป็นว่าประเทศประเทศหนึ่งก็แล้วกัน ฉีดวัคซีนให้ประชาชนในประเทศตัวเอง โดยเอาวัคซีนที่หมดอายุจากประเทศหนึ่งมาใช้ ผมอ่านข่าวแล้ว มันไม่น่าจะจริงอ่ะ มันมั่วหรือเปล่าวะสงสัยสงสัยจริงๆ ไปไปได้ไปได้ยังไงว่าประเทศ ของตัวเอง พลเมืองของตัวเองแต่กลับไปเอาวัคซีนที่หมดอายุแล้วมาใช้ โชคดีนะครับที่ไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยของเราดีครับ ใช้ฉีดวัคซีน เกรดดีนะครับเกรดดีผมใช้คำพูดนี้เกรดดีนะครับ รู้กันอยู่นะครับว่าอะไรเป็นอะไร เห็นว่าเร็วๆนี้นะครับ วัคซีน ที่เกรดดีจริงๆนะฮะพวกไฟเซอร์ โมเดอร์นานี่ จะเข้ามา ประมาณรู้สึกว่าอีกประมาณสองเดือน อดใจรออีกนิดนึงนะครับ แต่สำหรับคนที่คิดว่ารอไม่ได้แล้วจะฉีดอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมมั่นใจมั่นใจรัฐบาลชุดนี้ว่าทำอะไรเนี่ย คงจะไม่ผิดพลาดง่ายๆ เพราะว่าชีวิตของประชาชนสำคัญ เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลแล้วก็สาธารณสุขครับ คลิปนี้จะมาคุยกับเพื่อนสมาชิกด้วยเรื่องราวของ พระพุทธรูปประจำประเทศหรือพระคู่บ้านคู่เมือง ประเทศเรา ประเทศไทย มีพระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ประเทศเพื่อนบ้านเราครับ ประเทศพม่า เขาก็มีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเหมือนกัน แต่จะเป็นพระพุทธรูปอะไรนั้น เราจะไปสอบถามท่านอาจารย์คมไตรเวชนะครับ ท่านเคยไปประเทศ พม่าแล้วก็ได้ไปซื้อ เอ่อพระพุทธรูปองค์จำลอง ของ พระพุทธรูปองค์นี้ จากพม่ามา แล้วก็เห็นว่าท่านเนี่ย ทำเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ในอนาคตก็จะให้ลูกศิษย์บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปพบกับท่านอาจารย์คมไตรเวชได้เลยครับ
พระพุทธรูปนี้เป็นองค์จำลอง นะที่เราสร้างขึ้น องค์ล่างนี้ เป็นไม้แกะแกะสลักด้วยไม้กฤษณา นะหรือว่าไม้หอม ที่ ซื้อมาจากประเทศพม่า เพื่อเอามาทำองค์ต้นแบบ ให้ช่างปั้นองค์นี้ขึ้นมา องค์นี้เป็นหุ่นขี้ผึ้ง ปั้นด้วยขี้ผึ้ง เพื่อจะนำไปทำการหล่อโลหะ นะจะทำการหล่อโลหะ พระพุทธรูปองค์นี้ปัจจุบันนี้ นามว่าพระมหามัยมุนี พระมหามัยมุนีประดิษฐานอยู่ที่ประเทศพม่า ซึ่งถือว่าเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นที่นับถือของชาวพม่าทั้งประเทศ และก็ยังมีชาวพุทธทั่วโลก หลายๆประเทศ ก็ให้ความเคารพศรัทธาในพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งเดิมจริงๆนั้นท่านไม่ได้ทรงเครื่องอะไรอลังการแบบนี้หรอก เป็นพระพุทธรูปธรรมดาศิลปะพม่า ถ้าหากว่าตามประวัติศาสตร์ หรือว่าตามประวัติของพระพุทธรูปองค์นี้ ก็สร้างขึ้นเกือบประมาณ สองพัน ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยนั้นยังไม่มีประเทศพม่า พม่าก็ยังไม่เป็นประเทศ เป็นแต่ละเมืองแต่ละแคว้นนะ พุทธรูปองค์นี้อุบัติขึ้นหรือกำเนิดขึ้นที่เมืองยะไข่หรือว่าอาณาจักรยะไข่ ของพม่าซึ่งพม่านี้สมัยก่อนโบราณที่จะก่อนที่จะรวมเป็นประเทศเนี่ย มันมีหลายเมือง นะมีหลายเมือง อ่า ตั้งแต่เมืองพุกามนะ ตองอูอมรวดีเมืองแปรนะเมืองอ่าแล้วก็เมืองยักษ์ไข่เมืองพระโคหงสา แต่ละเมืองละเมืองและแต่ละเมืองก็มีกษัตริย์ปกครอง นะ คือเป็นเอกเทศเป็นเอกเทศนะ ตั้งแต่ประมาณปีพศหกร้อย แปดสิบเก้า นะถ้าจำไม่ผิดนะ ปีพศหกร้อยแปดสิบเก้าคือเมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว พระเจ้ากรุงยักษ์ไข่ สมัยนั้นเมืองหลวงของยักษ์ไข่มีนามว่าธัญบุรี แล้วพระเจ้า กรุงยักษ์ไข่นี่นามว่าพระเจ้าจันทสาร พระเจ้าจันทสารได้ทรงสุบินนิมิตหรือว่าได้ฝันไปว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่ยะไข่ นะได้มาเสด็จเสด็จมาที่ยะไข่ แล้วพระเจ้าจันทสารหรือว่าพระเจ้ายักษ์ไข่เนี่ย ได้เข้ากราบนมัสการ เมื่อได้กราบนมัสการแล้วก็เลยทูลขอต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า อยากจะสร้างรูปเคารพ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไว้สักการะบูชาประดิษฐานไว้ที่ยะไข่นี้ เพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวทางใจของชาวยะไข่ทั้งมวล ในสุบินนิมิตนั้น ก็ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานอนุญาต นะแล้วก็บอกพระเจ้ายักษ์ไข่ไว้ว่าถ้าหากว่าสร้างขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์จะประทานลมหายใจ ให้กับพระพุทธรูปองค์นี้ จากนั้นมาพระเจ้ายะไข่ก็เลยให้บรรดาช่างหลวงเนี่ย ปั้นหุ่นขึ้น ปั้นหุ่นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะเป็นองค์ขนาดใหญ่เลย แล้วก็บอกว่ามีความคล้ายคลึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เห็นในสุบินนิมิตเป็นอย่างมากแทบจะเป็นองค์เดียวกันนะ แล้วก็ทำการเทหล่อแล้วก็สมโภช แล้วก็ได้ทำการตั้ง สักการะบูชาเป็นพระประจำกรุงยะไข่หรือว่าเมืองยะไข่ในยุคนั้นสมัยนั้น นะการเวลาผ่านมายาวนานจนถึงพศสองพัน สามร้อย ยี่สิบแปดพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปดในยุคนั้นพม่า อยู่ในราชวงศ์ของอลองพญา ราชวงศ์อลองพญา พระเจ้าประดุงนะ พระเจ้าประดุงที่อยู่ที่เมืองอมรวดีได้กรีธาทัพเข้าไปรบกับยะไข่ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการปกครองระบอบกษัตริย์เนี่ย พอเมืองไหนมี ไพร่พลมาก มีกำลังมาก ก็จะนำกองทัพเนี่ย ไปลุกลานหรือว่าไปยึดเอาเมืองต่างๆไว้ใต้อำนาจหรือว่าไว้ใต้การปกครองนะ ราชวงศ์อรองพญาของพม่าในยุคนั้นก็เช่นกัน พระเจ้าประดุงได้กรีธาทัพไปตียะไข่ แล้วก็ยึดยะไข่เอาไว้ได้ นะ พอยึดยะไข่เอาไว้ได้ก็เลยยึดเอาพระพุทธรูปก็คือพระมหามัยมุนีเนี่ยนะเอามาไว้ที่อมรวดี ซึ่งในการเคลื่อนย้ายนั้น ได้ทำการแยกพระพุทธรูปเป็นสามส่วนเพราะว่าองค์ขนาดใหญ่ไม่สามารถจะเอามาเคลื่อนย้ายทั้งองค์ได้ ก็คือตัดเป็นสามท่อนนั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะ ตัดเป็นสามท่อน แล้วก็เอามาลงเรือที่แม่น้ำอิระวดี แล้วก็ทำการล่องแพมา ใช้เวลานานถึงสี่เดือน กว่าจะล่องแพจากยะไข่ ขึ้นมาถึงอมรวดี พอมาถึงอมรวดีแล้วก็เอา ชิ้นส่วนทั้งสามนั่นแหละเอามาเชื่อมต่อกัน เป็นองค์พระพุทธรูปมหามัยมุนีที่สมบูรณ์อย่างปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่ อมรวดีหรือว่าพม่านั่นเรื่อยๆมาทั้งถึงปัจจุบันนะจนทั้งถึงปัจจุบันทุกวันนี้ และด้วยความที่บรรดากษัตริย์ราชวงศ์ต่างๆของพม่า ที่มีความเคารพสักการะนับถือพระมหามัยมุนีนี้เป็นอย่างมาก แต่ละรัชกาลแต่ละราชวงศ์ ก็เลยมีการสร้างเครื่องประดับด้วยทองคำ เอาประดับประดาในองค์ให้กับองค์พุทธรูป เหมือนดั่งพระแก้วมรกตของไทยเรานี่แหละนะ ก็มีการ จัดสร้างเครื่องทรง ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะ ถวายให้กับองค์พุทธรูป พระมหามัยมุนีนี่ก็เช่นกัน ก็มีการสร้างมงกุฎครอบถวายที่พระเศียร สร้างทีหลัง หรือแม้กระทั่งเครื่องทรงจักรพรรดิแบบพม่าเนี่ย สร้างขึ้นทีหลังทั้งสิ้นนะสร้างขึ้นภายหลังแต่ละรัชกาลก็สร้างสร้างสร้าง และก็ยังมีการ สละพระราชทรัพย์ และก็เครื่องราชูปโภคและโดยเฉพาะเครื่องประดับ ของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในยุคโบราณนะอันเป็นทองรูปพรรณแล้วก็อัญมณีต่างๆนะเอาถวายประดับองค์พระ แล้วก็เอาถวายไว้ที่ภายในวิหาร มากมายมหาศาล พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ถวายไว้ เชื้อพระวงศ์ต่างๆและบรรดาขุนนางผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งคหบดีที่ร่ำรวย และแม้กระทั่งชาวบ้าน ที่มีฐานะ ก็มักจะสละเครื่องประดับอันเป็นทองคำเนี่ย ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ที่องค์พระมหามัยมุนีเนี่ยมากมายที่สุด ตั้งแต่โบราณหลายร้อยปีทั้งถึงปัจจุบัน ซึ่งบรรดาสิ่งของมีค่าทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น ไม่ได้มีใครแตะต้อง ไม่มีใครเข้ามาลักขโมยใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าชนชาวพม่าเนี่ยเขามีความยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธศาสนา อย่างแท้จริง และก็ไม่มีจิตใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะแตะต้องสมบัติของศาสนาไม่ว่าจะมีค่ามากมายเพียงใดนะไม่เหมือนชาวพุทธบางประเทศนะ ชาวพุทธบางประเทศมันขโมยกันจนหมดจนไม่เหลือ แม้กระทั่งเศียรพระมันก็ยังตัดเอาไปขายกัน นะไม่รู้ประเทศไหน นะแม้กระทั่งทองคำเปลวที่ติดไว้ที่องค์พระหนาๆมากๆหน่อยมันก็ไปลอกเอาไปขายกัน หรือว่าแม้กระทั่งพระพุทธรูปเก่าๆถ้าไม่ใช่พระองค์ใหญ่มากเกินไปมันก็ขโมยไปขายกันจนหมด ก็ไม่รู้มันเป็นพุทธประ ประเทศไหนเหมือนกันนะจนแทบจะไม่มีของเก่าเหลือในวัดแล้ว แล้วไม่ใช่เฉพาะ เป็นคฤหัสถ์หรือฆราวาสเข้าไปขโมยนะ แม้กระทั่งสมภารเจ้าอาวาสเองมันก็ยังขายพระเก่าในวัดของมัน นะแต่มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไหนไม่รู้ ดูข่าวเอาเองนะมีบ่อยๆมีอยู่บ่อยๆนะอันนี้แหละมันน่า สลดหดหู่มันน่าสังเวชนะมันน่าสังเวช ที่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และโดยเฉพาะของมีค่าที่เป็นพุทธบูชาที่คนโบราณถวายเอาไว้นี่ไม่มีเหลือนะไม่มีเหลือขโมยกันจนหมดนะขโมยจนหมดจริงๆ แต่อ้างตัวเป็นพุทธนะ อ้างตัวเป็นพุทธกันอยู่อย่างนั้นแหละแต่มันขโมยจนไม่เหลือนะมันเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนพม่าเขานะพม่าเนี่ยของเขายังอยู่สมบูรณ์ หรืออีกประเทศหนึ่งไปดูได้เลยประเทศลาว นะ ใครเคยไปประเทศลาวจะเห็นนะพระพุทธรูปเก่าๆขนาดใหญ่ นะหน้าตักสิบเก้านิ้ว ยี่สิบเก้านิ้วอะไรเนี่ย ซึ่งเป็นของเก่าแท้โบราณที่สืบสานกันมาอายุเป็นร้อยๆปีเนี่ย เขาเอาตั้งไว้รอบๆพระอุโบสถ รอบๆพระวิหารด้านนอก โดยไม่ได้มีลูกกรงเหล็กหรือไม่ได้มีอะไรเลย แต่ของเขาอยู่อย่างนั้นได้ไม่หาย แต่ของพุทธศาสนาบางประเทศนะขนาดทำกรงเหล็กใส่เอาไว้ ก็ยังหายนะก็ยังหายแล้วก็หายกันบ่อยๆนะอันนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนว่า พุทธประเทศไหนที่มีจิตใจใสบริสุทธิ์อย่างแท้จริง แล้วพุทธประเทศไหนที่มันหน้าไหวหลังหลอก นะอ้างเป็นพุทธรักษารักพระพุทธศาสนาอย่างเหลือเกินต่อสู้พุทธศาสนาอย่างเหลือเกิน แต่ข้างหลังเนี่ยมันทำลายกันอยู่ตลอดนะเห็นชัดเจนที่สุดอ่าอันนี้แหละนะแล้วองค์พระมหามัยมุนีเนี่ยนะซึ่งในประวัตินั้นว่าสร้างขึ้นใหม่ๆนะพระพุทธรูปองค์นี้พูดได้ นะพูดได้และเหมือนมีชีวิต นะเหตุเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะได้มาประทานลมหายใจไว้แต่มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นนะรับรองไม่ได้นะอาจจะเป็นการแต่งเสริมเพิ่มเติมภายหลัง ถ้าหากว่ามีผู้ใดที่มีปัญหาต่างๆนะ ก็จะไปถามพระพุทธรูปพระมหามัยมุนีนะพระพุทธรูปนี้ก็จะตอบหรือจะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ ทีนี้พอเป็นเช่นนั้นเนี่ย บรรดามหาชนของยะไข่ในยุคนั้นเนี่ย พอมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปถามแต่พระมหามัยมุนีนี่แหละ ไม่ใช้สติปัญญาของตัวเองพิจารณาหรือว่าแก้ไขบ้างเลย พอเป็นเช่นนี้พระมหามัยมุนีก็เลยไม่พูดอีก จากนั้นมาไม่ยอมพูดอีกเลยนะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะมันเป็นแค่ตำนานนะ และตั้งแต่มาอยู่ที่อมรวดีจนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยที่เราเรียกกันว่าประเทศพม่านี่แหละนะปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าใครได้เดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศพม่าก็มักจะต้องมีการแวะเวียนไปสักการะพระมหามัยมุนีเช่นกัน ซึ่งโดยส่วนตัว ของตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยนะ ก็มีความเคารพนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเป็นการส่วนตัว ไม่ใช่เฉพาะว่าจะต้องเป็นพระของไทยนะไม่ว่าจะเป็นพระไทยพระลาวเขมรพระเวียดนามพระ จีนหรือแม้กระทั่ง พระของญี่ปุ่นของเกาหลีหรือแม้กระทั่งของพม่าใดๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะใด ไม่จะเป็นพระพุทธรูปของชนชาติใดเชื้อชาติใดก็ตาม ก็คือรูปหรือว่า องค์จำลองหรือว่าพุทธปฏิมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณะโคดมทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าศิลปะมันแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะเรื่องของศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องของเชื้อชาติและชนชาติ แต่เรื่องของศาสนามันเป็นสากล มันเป็นสากล นะ อย่าไปแบ่งแยกว่าอันนี้มันเป็นพระ ของพม่าไม่ใช่พระของไทยอันนี้เป็นพระของจีนไม่ใช่พระของไทยอันนี้เป็นพระของญี่ปุ่นไม่ใช่พระของไทย อ่าซึ่ง ตรงนี้ไม่ถูกนะ เรื่องศาสนาอย่าเอามา <coughs> อย่าเอามารวมกับเรื่องการเมือง อย่าเอาเรื่องศาสนาเนี่ยมาเป็นชาตินิยม มันคนละเรื่องนะและโดยเฉพาะศาสนาพุทธก็ไม่ใช่ศาสนาไทย เป็นศาสนาของอินเดีย เป็นศาสนาของชมพูทวีป เพียงแต่ว่าเผยแผ่เข้ามาถึงประเทศไทยหรือแผ่นดินไทยคนไทยเลยรู้จักพุทธศาสนา แล้วก็นับถือพุทธศาสนาเป็นส่วนมาก แต่อย่าไป เห <coughs> มาเอาหรือว่าไปขี้ตู่เอาศาสนาของอินเดียมาเป็นศาสนาของตน นะมันแล้วแต่ชนชาติใดเชื้อชาติใดรับนับถือศาสนาพุทธก็เป็นของเชื้อชาตินั้นชนชาตินั้นเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะของไทยนะต้องเข้าใจตรงนี้นะแล้วทีนี้ในเมื่อตัวเองเนี่ยมีการมีความนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นะของไทยเราก็เช่นพระแก้วมรกตนะพระหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อพุทธชินราชนะหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโตบางพลีหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้วก็พุทธรูปประจำเมืองแต่ละเมืองเราก็เคารพนับถือเหมือนกันทั้งสิ้นหรือแม้กระทั่งพระของพม่าหรือพระของลาวเราก็นับถือในฐานะที่เป็นองค์จำลองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นกันแต่องค์นี้ที่ชอบในเพราะอะไรหนึ่ง อ่าก็ชอบที่ความงามของศิลปะ จริงๆแล้วชอบที่ความงามของศิลปะนะเพราะว่าดูแล้วมันอลังการมันสวยงาม นะก็เลยอยากจะสร้างไว้บูชา จริงๆแล้วอยากจะเอาไว้บูชาประจำตัวของเราเองนี่แหละนะ ก็เลยอุตส่าห์ ลงทุนให้เขาซื้อองค์นี้มาให้เป็นองค์ต้นแบบ นะเป็นองค์ต้นแบบก็หลายตังค์หน่อยนะราคาหลายตังค์เพราะว่าแกะสลักจากไม้ที่ค่อนข้างหายากนะ พอได้ต้นแบบมาแล้วก็เอาไปให้ช่างฝีมือเอก ช่างระดับแนวหน้าหรือว่าระดับครูอาจารย์ทำการปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมาแบบนี้ เพื่อจะได้เอาไปทำการเททองหล่อแต่จะหล่อสักกี่องค์นั้นก็ต้องดูก่อนนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะต้นทุนค่อนข้างจะสูงเหตุเพราะว่าบรรดาเครื่องประดับต่างๆเนี่ยจะต้องถอดหลายชิ้นมาก ไม่เหมือนพุทธรูปธรรมดา อ่าอย่างเป็นพระพุทธรูปของไทยเรา อย่างเช่นหลวงพ่อโสธรเนี่ยง่ายสุดในการเทหล่อ แต่อันนี้ยากสุด นะหนึ่งผ้าทิพย์นี้จะต้องเทชิ้นหนึ่งต่างหาก แล้วบรรดาเครื่องทรงทั้งหมดเนี่ยจะต้องเทแต่ละชิ้นละชิ้นละชิ้นทั้งหมด แม้กระทั่งสังวาน ก็ต้องเทอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งจะต้องทำการถอดแบบยุ่งยากที่สุดนะแล้วทุกส่วนละเอียดมีลวดลายทั้งหมด ช่างที่เทหรือว่าช่างที่หล่อถ้าไม่ฝีมือทำไม่ได้ ไม่สามารถที่จะให้โรงงานทั่วๆไปทำพระองค์นี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีใจรักทางช่างอย่างแท้จริงคือจะต้องทำด้วยใจจริงๆไม่ใช่ว่าแค่น้ำเงิน หรือแค่ต้องการผลกำไร ถ้าหากว่าแค่น้ำเงินหรือผลกำไรไม่สามารถจะทำพระองค์นี้ได้ จะต้องทำด้วยใจอย่างแท้จริงจึงจะออกมาสวยงาม เพราะโดยเฉพาะสำนักเรา งานทุกชิ้นถ้าเป็นงานโลหะก็ดี หรือเป็นงานเรซินก็ดี ถ้าหากว่าฝีมือไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่เอา นะไม่เอางานเราต้องมีคุณภาพและโดยเฉพาะสิ่งสักการะบูชาเนี่ยนะจะมาทำกันแบบโหลๆไม่ได้ นะทำกันแบบโหลๆขายเป็นสินค้าเราไม่เอา ทุกอย่างมันจะต้องมาตรฐาน ต้องมีความงดงามและความเรียบร้อย ฉะนั้นองค์นี้จะทำการเทหล่อไม่มากนะ แต่ถ้าหากว่าท่านใด ต้องการอยากได้นะก็ราคาอาจจะต้องสูงหน่อยก็น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นแล้ว อยู่ที่หลักหมื่นแน่นอนองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่าสองหมื่นต้องไม่ต่ำกว่าสองหมื่นถึงจะทำได้นะ เหมาะสำหรับอะไรเป็นพระประจำบ้าน เป็นพระประจำตระกูล นะเรียกว่าประจำครอบครัวประจำตระกูลและโดยเฉพาะเป็นของขวัญล้ำค่าสูงสุดสำหรับที่จะให้กับกัลยาณมิตร หรือให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือศรัทธา นะ แต่ว่าจะทำไม่กี่องค์ละนะคาดว่าจะสร้างไม่กี่องค์ และโดยเฉพาะจำนวนที่สร้างก็คือหนึ่งจะไว้บูชาเอง สองก็จะเอาให้ลูกให้หลานแต่ละคนละคนไปอ พอครบจำนวนนั้น จะทำเฉพาะเท่าที่สั่งจองเท่านั้น ต้องสั่งจองเท่านั้นถ้าไม่สั่งจองไม่ทำเพราะจะไม่มีการทำออกมาวางจำหน่ายเหมือนวัตถุมงคลทั่วไปนะเพราะว่าหนึ่งทำยากสองต้นทุนสูงนะแล้วก็สามเราต้องการ ทำเนี่ยเพื่อให้เกิดศิลปะความงามและความศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง เราไม่ได้เน้นจะทำเป็นสินค้าเพื่อขายเอากำไรนะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเริ่มลงมือทำแล้วก็ถ้าท่านใด อยากได้ไว้เป็นพระประจำบ้าน ประจำครอบครัว หรือเป็นพระประจำตระกูล หรือต้องการที่จะเอาไว้ให้กับกัลยาณมิตรหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนนับถือนั้นก็ติดต่อเข้ามาได้นะแต่ต้องใช้เวลานะใช้เวลาเพราะว่าการเทหล่องานแบบนี้ ทำช้านะทำช้าจะเอาเร็วเอาไวไม่ได้นะไม่สามารถจะเอาเร็วหรือไวได้ อันนี้แหละคือที่มาที่ไปของพระศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ก็คือพระมหามัยมุนีนะที่ประดิษฐานอยู่ที่ประเทศพม่าในทุกๆวันนี้
เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของพม่านั้นคืออะไร และมีประวัติความเป็นมาอย่างไร สารคดีชุดนี้ผมถือว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชม ถ้าหากว่าอยากต้องการชมสารคดีเรื่องราวดีๆจากท่านอาจารย์คมไตรเวชก็ติดตามเจ้าพระยาชาแนลนะครับ กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามและขอบพระคุณท่านอาจารย์คมไตรเวชมากครับที่ให้ความรู้เรื่องนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ